วิธีบูชา บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om namo Jīvako sirasā ahaṃ kāruṇiko sabbasattānaṃ osatha dibbamantaṃ prabhāso suriyācandaṃ komārabhajjo pakāsesi vandāmi paṇḍito sumedhaso arogā sumanā homi. ข้าพเจ้าขอกราบไหว้นมัสการบูชา ต่อองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ หมอหลวงประจำองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ข้าพเจ้า ชื่อและนามสกุล ขอตั้งจิตอธิษฐานกราบไหว้บูชาด้วยความเคารพ โดยน้อมรำลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะ เป็นที่ตั้ง ดุจดังที่บรมครูหมอ มีศรัทธาเป็นมั่นคงต่อองค์พระสัมมาในสมัยพุทธกาล ขอบารมีของบรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ ให้บันดาลโรคภัยเวรที่เกิดขึ้นในร่างกาย บรรดาโรคภัยเวรที่เกิดขึ้นในจิตใจ ที่ทำให้เป็นทุกข์ และโรคร้าย ภัยเวรอันเกิดจากโรคเวรโรคกรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้น ทำให้เกิดความทุกข์กาย ทุกข์ใจ แก่ข้าพเจ้า บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณ ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า จงมลายหายสิ้นไปด้วยบารมีของพระบรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ บารมีของบรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ จงคุ้มครองพิทักษ์รักษาข้าพเจ้า ชื่อและนามสกุล ไปตลอดปีตลอดไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ประสบความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพกาย สุขภาพใจ มีความสมบูรณ์เป็นสุข ดุจดั่งพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ขอให้ความมีลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดขึ้นตามคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโย นิจจัง ภวตุ สัพพทา